มันทำยังไงวะบนที่สูงอะ
โดต่อไป100
หุยจริงเหรอ อะ
100เหอะไรเอาไปบาทเดียวพอ
ครับ
แม่นางดิวชื่อติ๋มนะงับไม่เคยรักใครเท่าติ๋มไม่ใช่แต๋วนะคะหูนม
ฮะ เอ้ย อะไรครับทำไมยิ่งเอามาใส่มันยิ่งหลกครับ
ไม่ใช่นะครับแม่ของพี่เขาชื่อแต๋วนะครับน้องน้ำฟ้าเพิ่งบอกเมื่อตะกี้นี้ 55
ไม่ใช่ครับน้องไม่บอกว่าชื่อติ๋ม ครับ
พี่ดิวคะวันนี้หล่อจังมองกล้องหน่อยได้ไหมคะ
หุย
แสนรู้เหมือนหมาหนูเลยค่ะ
มีพงอาหารเพิ่มไปอีกหนึ่ง ครับ
เบื่อพวกโด1.55 บาท
อุ้ย เบื่อพวกโด1 บาท อู้หู อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับ
ความงัวอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าจะคว้ามันได้ไหม
ความงัว
แหมคว้ามาซะเยอะเลยนะ
เอา พี่ดิ